สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพามาที่คาเฟ่โบทานี่กันนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศหน้าร้านค่ะ และเข้าไปชมบรรยากาศภายในร้านกันค่ะ ที่นี่ก็จะมีพนักงานคอยเปิดประตูและให้บริการเป็นอย่างดีเลยค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศภายในคาเฟ่สบายและสวยมาก เหมาะสำหรับการพักผ่อนสุดๆเลยค่ะ ซึ่งมีหลายโซนให้เลือกนั่งได้ตามอัธยาศัยค่ะ มีมุมตุ๊กตาน่ารักน่ารักให้ถ่ายรูปอีกด้วย ค่ะ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายนอก ก็จะล้อมรอบไปด้วยต้นไม้และดอกไม้ที่อุดมสมบูรณ์ ได้สูดอากาศจากธรรมชาติเต็มๆเลยค่ะ และในระหว่างที่รอออเดอร์มาเสิร์ฟ ก็ถ่ายรูปกันอย่างอัธยาศัยและเพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงภายในร้านค่ะ และก่อนที่จะเดินทางกลับก็ถ่ายรูปกันฉ่ำๆเลยค่ะ พวกเรามากันทั้งหมดห้าคนนะคะ ส่วนหน้าร้านก็จะมีกระจกให้ถ่ายรูปสวยๆกันเยอะแยะเลยค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศภายนอกของคาเฟ่โบทานี่ค่ะ ซึ่งคาเฟ่นี้ตั้งอยู่หลังหอพักของดิฉันเองค่ะ และตอนนี้ทางร้านก็ได้ตกแต่งบูรณาการซ่อมแซมสถานที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เลยค่ะ หลังจากที่ฉันได้กลับจากคาเฟ่นี้นะคะ ฝนก็ตกฉ่ำๆเลยค่ะ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่สดชื่นค่ะ เมื่อถ่ายจากหอพักของดิฉันนะคะ บรรยากาศจะสวยอีกแบบหนึ่งค่ะ และคาเฟ่นี้จะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าไปจนถึง หกโมงเย็นค่ะทุกคน สามารถมาใช้บริการได้นะคะ พนักงานดีอาหารอร่อยค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ